สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับก็เป็นเช้านะครับของวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้นัดมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับตามฤดูกาลนะครับ หางตัดหญ้านะครับโรตารี่ผานพรวนผานยกล่องผานขุดมัน หรือว่าจะเป็นริปเปอร์นะครับ เรามีราคาพิเศษนะครับ ราคาส่วนลดหากเกิดลูกค้าเดินทางมารับเองก็ได้ส่วนลดพิเศษเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ จัดส่งไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้หรือว่าเพื่อนๆ FC ทางสปป.ลาวนะครับ ก็สามารถจัดส่งได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะปลูกมันก็อยู่ที่ 12,500 นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านของเรานะครับ รถก็อัดแน่นเต็มสต็อกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ท่านใดที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับ คันแรกเลยครับ ตัวนี้เป็น KRT 140 พัดนะครับ ก็ตัวนี้ได้อุปกรณ์ใบดันแล้วก็เป็นหางตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัวนี้เปิดหัวเลยครับ ราคาที่ 99,000 บาทนะครับ คันนี้มีใบซื้อขายให้นะครับ สตาร์ทแบตได้ปกตินะครับ น้ำมันถังเดียวเนี่ย ตัวเนี้ยวิ่งได้ทั้งวันนะครับ ตัดหญ้าได้ทั้งวันเลยนะครับ เติมน้ำมันไม่ถึง 500 นะครับ คันที่2นะครับ ตัวนี้ก็เช็คร้อยครับนะครับ ยาง 90% นะครับ เก็บสีใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 128,000 บาทนะครับ เช็คใหม่ เก็บสีใหม่นะครับ ยางสวยๆนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ มีใบดัน มีหาง 3 แล้วก็มีล้อเหล็กให้นะครับ ตัวนี้ใบดันหาง 3 และล้อเหล็ก อุปกรณ์ถึง 3 ชิ้นเลยนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพคุ้มๆนะครับ ใครที่ต้องการรถไปทุ่นแรงนะครับ ตัวนี้บิ้วให้แล้วนะครับ เช็คให้แล้วนะครับ จัดส่งให้ฟรีอีก 300 กิโลเมตรแรกเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ เป็นรถ 2 เพลาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น 2 เพลา 3 สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ เป็น 3608 คันโค้งนะครับ คันนี้นะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ เก็บงานทำสีสวยๆนะครับ สภาพยางก็อยู่ที่ 90% นะครับ รถเช็ค ตัดท่อนคลัตช์นะครับ เช็คบูชสลักคานใบมีดเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ คันนี้ให้พร้อมกับผาน4นะครับ เป็นผานบุกเบิกนะครับ เพลาท้ายวิดีโอเต็มๆนะครับ คันนี้รถเดิมเป็นรถไล่นะครับ ผาน4นะครับ เป็นผานใบ22ของฮุยนะครับ สภาพคุ้มๆครับ ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ตัวนี้เป็น shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเจ้า L3608 นะครับ ไม่อยากให้ FC ได้พลาดนะครับ รถตัวนี้นะครับ ราคา soft ๆนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ถ้าปกติก็ 300,000 นะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น L3218 DT นะครับ รถปี 60 ครับ คันนี้ยางสวยทั้ง 4 เส้น เป็นยางเดิม 85% นะครับ ท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์เดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้เก็บแค่สีคันล่างให้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คันนี้ก็ใช้งาน 3,100 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพรวนนะครับ ราคา 95,000 บาทนะครับรถสวยสีเดิมนะครับสภาพสวยๆนะครับมาพร้อมกับผาน5นะครับใบ22นิ้วนะครับเป็นผานพวนตรงรุ่น DH225C นะครับ ยางสวยๆนะครับตัวนี้นะครับถือว่ารถเช็คเก็บงานแล้วนะครับเราแถมท่อซิ่งนะครับแล้วก็แถมหน้ากากนะครับจากณัฐแทรกเตอร์ให้นะครับสีสันสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถ3สูบเป็นเกียร์ shuttle ครับตัวนี้เกียร์เราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับเกียร์เราเข้าข้างพวงมาลัย มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นรุ่นพี่นะครับ L4018 ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีทั้งหมด3คันนะครับพอดีมีรถจากลานประมูลเข้ามาอีกก็มาช่วงเย็นๆนะครับที่จริงรถเข้าแล้วนะครับแล้วก็จะมี50 2คัน คันนี้4018รถเดิมรถไล่สภาพสวยนะครับถ้าไม่เอาหางนะครับด้านหน้าชิ้นเดียวตัวนี้อยู่ที่ราคา 370,000 บาทแต่ถ้าลูกค้าเอาหางพร้อมนะครับคันนี้ให้หางใหม่นะครับเป็นหางพวนนาซา52นิ้วนะครับก็ให้ราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับพร้อมหางนะครับใช้งานนะครับตัวนี้ 2,600 ชั่วโมงการทำงาน เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้รถปี61นะครับดูนะครับรถเดิมๆท้ายเทยไม่เคยแกะนะครับ Mark QC เดิมทุกจุดนะครับตัวนี้เพื่อนๆท่านใดที่หารถใหม่ๆสภาพสวยๆไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถเกรด A เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ L4018 DT นะครับเป็นรุ่นนิยมนะครับรถใช้งานไม่กี่ปีครับถือว่าไม่โทรมนะรถคันนี้นะครับเป็นรถไล่นะครับอยากให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับสำหรับคันนี้นะครับแบ่งปันกันไปใช้สภาพยางก็ 85% เลยนะครับสีสันสวยๆนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้สำหรับตัวนี้ L4508 DI Special นะครับ รถเก็บงานทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับก็ติดจองไปแล้วนะครับติดจองไปแล้วนะครับขอบคุณ FC จากทางโซนจังหวัด นครศรีธรรมราชมากๆนะครับสั่งจองออนไลน์มานะครับโดยไม่ได้เข้ามาดูสินค้านะครับตรงนี้นะครับรถเราสวยตรงปกแน่นอนนะครับการันตีนะครับซื้อขายออนไลน์นะครับมั่นใจได้เลยครับตัวนี้เรามีหน้าร้านจริงมัดจำก็ให้มัดจำแค่ 10,000 บาทนะครับถ้าโซนทางใต้ก็มัดจำ 20,000 นะครับตัวนี้เช็คใหม่ทั้งระบบนะครับเก็บงานทำสีเช็คเป๊ะนะครับเช็คร้อยนะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นสภาพสวยๆเลยครับดูท้ายเขาครับตัวนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับลูกค้าอยากได้เป็นหาง6ครับก็รีวิวให้ดูครับใครที่อยากได้สภาพนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับเก็บงานแบบนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา 290,000 บาทเท่านั้นนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวรอไปดูคันต่อไปนะครับก็ยังมีอีก2คันนะครับ L4508 DI พี่ๆท่านใดที่อยากได้สภาพแบบนี้สามารถติดต่อมาได้นะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ L4708 DT นะครับยางใหม่4เส้นเช็คสภาพพร้อมใช้รุ่นนี้ต้องบอกเลยครับ FC หลายท่านหากันเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าเป็นรถ4สูบสามารถทำไร่ก็ได้ทำนาก็ได้ปั่นนาก็ได้รับจ้างก็ดี นะครับตัวนี้นะครับราคาเพียง 395,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ผานเป็นผานพวนนะครับ 246F ด้วยนะครับ รหัสผาน แขนหลังเป็นก้ามปูนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เช็คเป็นก้ามปูให้ทั้งหมดนะครับ ยกน้ำหนักได้หลายๆเลยนะครับ ผานก็สวยๆใบเต็มๆครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาเพียง 395,000 บาท เล่มทะเบียนครบครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนในปี 54 นะครับ เบาะก็เปลี่ยนใหม่ สีใหม่ แผ่นหลังคาใหม่ กระจกใหม่นะครับ สติกเกอร์ใหม่ พร้อมมีประกันเครื่องยนต์ครับ คันนี้ L4708 ตัว DT นะครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสีที่สวย ถัดมาครับ คันนี้จะเป็นยันม่านะครับ EF453 TLX นะครับ แต่เราปรับโฉมเป็น 49 แรงม้านะครับ เช็คใหม่ บิ้วใหม่ทั้งหมดครับ ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 54 นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยนะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ Direct Injection นะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ กำลัง CC แรงม้านะครับ บอกเลยว่าไม่น้อยกว่า 49 แรงแน่นอนนะครับ ตัวทรงนะครับ ขนาดต่างๆนะครับ เหมือนกันนะครับ รถใช้งานก็ 3,400 ชั่วโมง คันนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ดูชุดท้ายนะครับ เป็นแขนหลังแบบก้ามปูด้วยนะครับ เพลาท้ายเต็มๆ แขนยกนะครับ ชุดท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ราคานี้ถือว่าคุ้มๆนะครับ ราคาในท้องตลาดตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับของ 45 แรงม้านะครับ เป็นรุ่นสุดท้าย ถ้าใครได้ดูคลิปหลายๆคลิปก็จะเป็นตัวยันม่าแก้มแดงนะครับ แก้มแรงแดงแก้มลายตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่ควรพลาดนะ คันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดบอกเลยว่ารถสวยสภาพพร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่า 49 แรงม้านะครับ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปนะครับ คันถัดมาครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ตัวนี้เป็น YM นะครับ 357A นะครับ 57 แรงม้า 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ก็ทรงแบบแมงมอสมนุษย์ต่างดาวนะครับ เหมือนเอเลี่ยนหน่อยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ใช้งานแบบโอ้รุ่นนี้นะครับ น้ำหนักตัวใช้งานดันงานไถนะครับ ดีมากๆ ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ อยู่ที่ 399,000 บาท ราคาก่อนเก็บนะ คันนี้ราคาก่อนเก็บนะครับ ราคาตามท้องตลาดยังไม่ลงจาก 500,000 นะ ตัวนี้นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ สภาพยางหลังก็ประมาณ 70% มาพร้อมกับผานพวนนะครับ 6 ใบของ CMT นะครับ ตัวนี้ไม่มีคันท้ายให้นะครับ เราขายตามสภาพ รถสวยสีเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยรื้อนะครับ เครื่องนะครับ ชั่วโมงการทำงานเยอะหน่อยครับ คันนี้ 5,000 ชั่วโมง แต่ว่าการันตีนะครับ ว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ลูกค้าสามารถเดินทางลองมาทดลองขับดูได้นะครับ ใครที่ หารถรุ่นใหญ่ๆนะครับ ไว้ใช้งานนะครับกำลังเยอะๆนะครับ ตัวนี้ไม่ควรพลาดสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆทั้งคัน นะครับ ตัวนี้นะใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ YM 357A นะครับ57 แรงม้า 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอย มาดูอีกหนึ่งคันครับ คันนี้จะเป็น Kubota MU 4902 ครับ ขนาด 49 แรงม้านะครับ 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้ปรับลดราคาลงให้นะครับ เหลือแค่ 480,000 บาทนะครับ รถสีเดิมนะครับ เราเก็บสีคันล่างนะครับ สีเครื่องสีท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 63 ใช้งานอยู่ที่ 3,000 ชั่วโมงการทำงานนะครับ 3,000 ชั่วโมงการทำงาน นะครับ รถสวยนะครับ เดิมๆครับ เนี่ยครับ ชุดคานหน้านะครับ จุดรั่วซึมไม่มีครับ กำลังแรงม้าดีครับ ฐานความกว้างของล้อหลังเนี่ยกว้างนะครับ ก็ใส่กับพวกผานใบ 26 นิ้วนะครับ ประเภทรถรุ่น M นะครับ เราไปใส่เครื่องปลูก ตัวนี้ได้สบายๆครับ มาดูชุดท้ายครับ ชุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยครับ กิ๊บกิ๊บครับ กิ๊บกิ๊บเหมือนรถใหม่นะครับ กิ๊บกิ๊บเหมือนรถใหม่ ผานก็จะเป็น DH246 HW นะครับ ตัวนี้จะเป็นผานพรวน ใบ 26 นิ้วนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะ คันนี้นะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่ 480,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ สีสันสวยๆครับ เดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลยคันนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Kubota M7040 SU ครับ เหลือเอาใบมีดมาใส่ให้นะครับ พอดีสั่งศูนย์อยู่ยังไม่มานะครับ สภาพยางตัวนี้นะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 70% ครับ ส่วนยางหลังก็หมดแล้วนะครับ นัดขายตามสภาพเครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดี เดิมทุกจุดนะครับ ตัวนี้รถเดิมสีเดิมสภาพสวยราคา 430,000 ครับ วันนี้ปรับลดราคาลงให้นะครับ เหลือแค่ 420,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเช็ค 4 wheel หน้าให้ด้วยนะครับ 4 wheel ไม่ทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวนัดเช็คให้ ไมล์ชั่วโมงการทำงานคันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไมล์ชั่วโมงไม่ขึ้นเบาะก็มีขาดหน่อยนะครับ แต่ว่า ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์คลัตช์นะครับ ต่างๆ ถือว่าสมบูรณ์รถยังใช้งานได้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นประวัติเป็นรถบ้านครับ นัดไปล่ามาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับ คันนี้ใครที่สนใจ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถมาลองขับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแก้ไขให้ 2 จุดจะมีใบมีดแล้วก็ ตัว คันนี้ครับอีก 1 คันนะครับ เป็น Kubota L4508 DI นะครับ เพิ่งเข้ามาครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ราคาตามสภาพถูกๆก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บางคนมีผุซ้ายขวายางสวยนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าหางนะครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ ใช้งานได้ปกติได้หางพร้อมนะครับ ด้านหน้าและหางนะครับ ขายที่ราคา 220,000 บาทนะครับ เป็นสภาพล้างน้ำขาย ส่วนถ้าเช็คบิวเก็บงานทำสีปะผุอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็ทับเช็คให้ใหม่เหมือนกับคันที่รีวิวนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 270,000 ถึง 290,000 ก็สามารถโทรมาคุยเรื่องรายละเอียดกันได้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น 45DI เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ Direct นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอย แต่คันนี้นะครับบอกเลยว่า 220,000 ใครซื้อไปใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกติ รถทำงานได้นะครับ ตัวนี้ก็ไปซื้อมาจากหน้างานเลยครับ ลูกค้ายังใช้งานอยู่นะครับ พอดีลูกค้าว่ารถมันเก่าแล้วนะครับ มันไม่ทันกินนะครับ ก็เลยจะ turn เอารถใหม่นะครับ ไฟตาหน้าก็แตกแบบนี้นะครับ ราคา 220,000 ครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจก็มาดูได้นะครับ ไม้1คันครับ ตัวนี้ signature เลยนะครับ ยางหน้ายางหลังใหม่ 4 เส้นครับ สีใหม่นะครับ ปรับโฉมเป็น SP นะครับ แต่เป็นตัว DT นะ พื้นเพเดิม นะครับ รถสวยนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งหมดครับ เหมือนรถใหม่นะครับ คันนี้อยู่ที่ 489,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ อุปกรณ์ 2 ชิ้น จัดยางโอตานิให้ทั้ง 4 เส้นครับ ชุดท้ายเก็บงานใหม่ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนหลังก้ามปูเพลาท้าย แขนยกแขนข้างนะครับ ใครได้ไปนะครับ บอกเลยเหมือนรถใหม่ออกศูนย์แน่ๆนะครับ คันนี้ 489,000 บาท ราคาคุ้มๆนะครับสำหรับ L5018 ตัว DT นะครับ เราปรับโฉมใหม่นะ คันนี้เป็นรถปี 60 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่หารถไว้ใช้งานนะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้นะครับ L5018 คันนี้นะครับ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ แล้วก็รถที่เข้ามานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังคามือ2ครับ ก็อยู่ที่ 8,000 บาทครับ ตัวตัดหญ้านะครับ2เมตร20 ก็ 25,500 ครับ ของ KPD มารับเองก็ส่วนลด 2,000 นะครับ ริปเปอร์อยู่ที่ 19,500 ครับ ผานยกล่องของค่ายหนึ่งนะครับ 18,500 นะครับ ผานยกล่องใบ 22 ปอเซรีนะครับ อยู่ที่ 16,000 17,500 มารับเองก็ 16,500 บาทนะครับ ใบ 24 ก็ 19,500 นะครับ มารับเองก็ส่วนลด 1,000 นะครับ ผานขุดนาซานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 14,500 นะครับ 14,500 มารับเองตอนนี้นะครับ มีส่วนลดให้ มีโปรให้ก็ลด 1,000 บาท นะครับ ถังทำรุ่นครับ ทำรุ่นถังปุ๋ยใส่รถรุ่น B ก็อยู่ที่ราคา 35,000 นะครับ มารับเองรับส่วนลด 2,000 นะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคมือ2 38,000 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกผานมือ2ครับ ชอบตัวไหนนะครับ ก็สามารถวงมาได้นะครับ มีหลายชิ้นหลายตัวเลยนะครับ โรตารี่ KRT ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 23,000 นะครับ เครื่องปลูกอ้อยนะครับ ของบูเจริญนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 35,000 แล้วกันนะครับ เครื่องเจาะหลุมก็ ให้อยู่ตัวละ 20,000 นะครับ เครื่องเจาะหลุมอยู่ 20,000 เครื่องปลูกอ้อยใส่รถรุ่น M นะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น L2605 ครับ อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ แล้วก็หางนะครับ หางก็จะใบแตกหน่อยนะครับ ใบบางแล้วนะครับ รถใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ 6 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์เป็น 3 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ครับ ราคาย่อมเยานะครับ คันนี้ราคา 145,000 นะครับ ส่วนรถเกี่ยวนะครับ ราคาที่ 330,000 นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า DC 70G นะครับเล่มทะเบียนครบนะตัวนี้ขายตามสภาพนะครับก่อนบิ้วนะลูกค้านะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพก่อนบิ้วรถถือว่าสวยรถใช้งานได้ปกติเลยครับใครที่งบน้อยนะครับอยากไปบิ้วเองนะครับอยากไปบิ้วที่หลังนะครับต้องบอกว่าอยากไปบิ้วที่หลังเพราะว่ารถตอนนี้ใช้งานได้ปกติทุกระบบเกี่ยวได้นะครับแต่ว่าท่านใดที่จะเอาไปก็บำรุงหน่อยครับอัดจระบีหน่อยนะครับอีกหนึ่งคันก็จะเป็น DC 68G นะครับ คันนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา 240,000 บาท รถสวยครับรถปี 54 นะครับ เจ้าของเดิมไปไม่ไหวครับแก่แล้วนะครับก็นัดพ่ออยากขายรถออกครับไม่ไหวนะครับขับบ่ไหวแล้วนะครับมาซื้อไปหน่อยนะครับไปให้คนที่เขามีกำลังเอาไปขับพ่อเช็คไว้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ 240,000 บาทสภาพถือว่าคุ้มเลยนะครับเป็นรถอุ้มถังอุ้มก็ขนาด800กิโลกรัมนะครับถือว่ารุ่นนี้นะครับเกี่ยวปีเดียวถือว่าคืนทุนนะครับราคา 240,000 เนี่ยแท็กสวยช่วงล่างดีนะครับฝาตู้ตะแกรงต่างๆฝาครบหมดนะครับระบบต่างๆใช้งานได้ปกติทุกระบบเลยนะครับสำหรับรถเกี่ยว DC 68G คันนี้นะครับไม่อยากให้พี่ๆนะครับหลายๆคนที่ไปหารถเกี่ยวนะครับในฤดูขายเนี่ยแล้วมาเร่งมาหาซื้อรถสภาพดีๆนะครับช่วงนั้นบอกเลยว่าหาไม่ได้นะครับหาไม่ได้หาได้แต่ก็ราคาสูงนะครับแนะนำให้ซื้อในช่วงนี้ครับเรายังมีเวลาเก็บเวลาปั้นนะครับเราเอาเงินตรงส่วนนี้นะครับมาซื้อไว้เพื่อรอลงเกี่ยวรอรับงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับถือว่าสภาพสวยฝาปิดตรงนี้มีครบหมดนะครับรถถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เจ้าของถอดตะแกรงถอดอะไรล้างตู้ล้างอะไรไว้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวนัดก็ต้องให้ทีมช่างมาประกอบให้อีกรอบหนึ่งนะครับดูนะครับ ใบมีดหัวจรวดนะครับ มือกล้องก็เน้นให้เลยครับคันนี้นะครับเน้นให้ดูทุกจุดทุกรายละเอียดเลยนะครับ 240,000 บาทนะครับปีเดียวคืนทุนนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดจริงๆนะครับสำหรับ DC 68G สำหรับตัวที่อยู่ด้านหลังเป็นตัว G พัดก็ขายแล้วนะครับขายให้พ่อตาไปนะฮะ มานะครับมาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงทางหน้าร้านนะครับก็จะเป็น เป็นโรตารี่ครับตอนนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นของฟาร์มเทคของโชคชัยของนาซาของสโตล่านะครับมารับเองนะครับมีส่วนลดให้ตัวละ 3,000 บาทนะครับเมตร6ราคาคร่าวๆก็เริ่มต้นที่ 47,000 บาทนะครับส่วนเมตร8ก็ราคาคร่าวๆเริ่มต้นที่ 54,000 บาทนะครับ มีจนถึงขนาด2เมตร20นะครับรุ่นเล็กๆขนาด80เซนก็มีนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มองหารถและอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรืออีกหนึ่งสาขานะครับที่แท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับณัฐแทรกเตอร์นะครับได้มารีวิวคลิปนะครับรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวมีรถนะครับเป็น L4018 มาอีก2คันแล้วก็ L50 มาอีก1คันนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับบอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับขอบพระคุณมากนะครับ